เพจเจนเกมมิ่งรับเติม MC ฟ้าไรสีราคาถูกกว่าเติมเอง นอกจากนี้ยังมีซื้อขาย DM ล้วน ID ดองรับดูนักเตะขายยาก มีเติมเกม RoV Free Fire Call of Duty Mobile และอื่นๆ สนใจติดต่อเพจเจนเกมมิ่งลิงก์เพจแท้อยู่ใต้คลิปครับผม
น้องๆพร้อมไหม
พร้อมครับ
ผมสงสารเสียงคุณว่ะคุณไปหาหมอนะเดี๋ยวผมออกตังค์ให้ไปคุณพรุ่งนี้คุณไปหาหมอเอกชนน่ะไป ผู้หญิงเขาชอบกูอันนี้คือคนที่เขาเปย์ทรงคังเขาโดเนทมา
ไหนไหนอะขอ
2,000 ได้แล้วคุณน้องคุณนานาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบ
กู
ซื้อโลตัสให้ทรงคังไป10 กว่าล้านอ่ะ
โอ้ย
แต่เขาให้ผมเหมือนกัน
คุณก็ ไม่อย่างว่าล่ะคุณก็พี่น้องทรงคังอยู่แล้วไง
ผมทรงอะไรอ่ะคุณเมย์
คุณสั่งไง
หมายถึงสังคณาญาติเหรอคุณเมย์
สองข้างครับ
ไว้ สีมาหน่อยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
คุณขำแรงนะคุณโท
ครับผม
อุ้ยมาคาเลชี่ 60,000
อืม อ้าวแสดงว่าไอ้มูโคโค่มาไหมเนี่ย
โอ้ย โอ้โหพี่ทำไมที่นี่เขามาบ่อยอย่างกีริตอ่ะ
ไม่ ราคาตกนะแต่ไม่เป็นไรคนเปิดเยอะ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดองไว้รอเดี๋ยวมันก็จะแพงขึ้นถูกป่ะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
โอเคโอเคยี่นี่เขาด่าวัวคุ้มแล้วเขาก็เงียบเลยเนาะควาย
โอ้คนดูคุณ800คนเลยเหรอ
จริงเพื่อนกันเดี๋ยวเราก็อ่ะ
เออนะคุณอยู่กับคนดูคุณไปก็ได้นะผมไปขี้
ไม่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมกะจะเปิดสักกิจเนี้ยก็จะแบบดึงเปิดการ์ดทีละใบสักชั่วโมงนึงอะไรเงี้ย
เออ
ได้ได้ได้
จะได้ เดี๋ยวเด็กด่ากูเพื่อนพูดเล่น ไปเบอร์7อุ้ย
อืม
ใครอ่ะ
อืมไม่รู้
โหพี่อีกตัวโอ้โหได้เฮียทั้งคู่เลยเหรออ่ะถือว่าผมให้รางวัลน้องๆที่ต้องนอนเร็วแต่วันนี้คงไม่มีใครนอนเร็วมั้งสุพรรษา
สุกัญษาพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์
เผลอๆแบบเที่ยงคืนไปตีกัน
วัน อาทิตย์นี้
ครับเพื่อนคุณเมย์พร้อมไหมเพื่อน
ครับ
คุณโทพร้อมไหมเพื่อน
พร้อมครับ
โอเคเอฟเฟกต์ไม่ต้องมีนะหรือว่าต้องมีแล้วแต่คุณเลยแล้วแต่คุณดีไซน์คุณโท
อะไรมี ผมก่อน
ใบนี้ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องอะไรมาก
ไม่ต้อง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 
ใบนี้ของมันยากอยู่แล้วของมันเนี่ยเฮ้ย LN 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 สเปน
เฮ้ย
กองหน้าจะเป็นตอเลส
เฮ้ย พอแล้วอ่ะ
ขอบวก8กูขอบวก8ตอเลส
เออ
แล้วไม่บวก 8ด้วย
เอาไอ้เต๊ะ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 
เอาเตเตเลสเลสเหมือนกันเฟอร์นันโดเหมือนกัน กระเบื้องเฮ้ย L โอ้โห LL ว่ะ เห็นแบบนี้นึกว่า 22U แต่ใบนี้ไม่มี 22U นี่
ใช่ยากมากเลย
เฮ้ยเปิด6เลยเฮียกดผิดไอสัตว์รีบไปไหนไอ้เฮียกะจะดึงคนหน่อย
เฮ้ย
โอ้โห ชิบหายแล้วโอ้โหไม่ได้พี่ใคร
เฮ้ย
โดโดโด
นะ โดบ้าเลยล่ะปีนี้
ยูเซวะ
ยูเซไม่มีคุณไอ้เลอาโอเค
อืม อ๋อไม่เอาอ๋อ
ยูเซไม่มีปีนี้พี่ชาย
อ๋อลืมไปมันปิดครับ
โอ้ตัวอื่นไม่ต้องหาดูเลยเลเอาแพงสุดแล้วเกือบ 200,000 ไม่ต้องคัดหรอกมั้งผมว่าคุณโทเขาคัดกันเหรอวะ
ผมไม่คัด ผมตัวผมนะไม่คัดนะแต่คุณแล้วแต่เลย
FPL ก็ไม่คัดนะผมไม่คัดแต่คุณ
อืม
อ่ะผม
ไม่เห็นเหรอเมื่อวาน
กูก็ไม่คัดนะทำไมอ่ะก็กูไม่คัดอ่ะกูก็เปิดทำไมอ่ะเพื่อนก็เปิดอยู่เนี่ยเห็นปะอ้าวทำได้หรือเปล่าเอ๊ะ
อ่ะ อ่ะ
พอเถอะคุณเฮ้ย
เฮ้ย
โฮทิมเบอร์ใช่ปะ
ฮูเลียนทิมเบอร์
เฮ้ย
หรือมีตัวอื่นปะ
ไอ้
มาท้ายโอดี
เอ้ ยมาท้ายเอาดีเหรอวะ
บาเยิร์นนะบาเยิร์น
แต่มันก็ขายออกใช่ไหมเอบาดาบาดูบายดาอะไรอ่ะอันนี้มันเพลงของใครวะเนี่ย เอ
เดบา
โปรตุเกสโอ้โห
เฮ้ย
มีดีๆเหรอ
เลเอาปะ โจต้า
โอ้โห
โอ้
โอ้โหพี่คนอื่นเขาได้กัน
อัวดีส
5-6 แสนไอ้เหี้ย กูได้ 200,000 มา2ตัว
ก็บอกแล้วว่าไบเยิร์น อย่าหันหลังมาเดินมา
อ่ะ 9 10 11 12 13 13ใบ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย20,000 บาทกูจะได้นักเตะแค่นี้จริงๆเหรอเหี้ยไอ้เหี้ยมองเงินแล้วเสียดายอ่ะไป
โอ้โห
โอ้ สักใบได้ไหมเพื่อน
เอาไปนะ
โอ้โห
เอา ใบหนึ่งใบหน้าใช่ไหม
บวก8ยังไม่ได้เลยกูตัว
นะสองอัน
ไม่
มาก่อนเถอะไอ้เหี้ยตอนนี้โอ้โห LL
โอเค
เฮ้ยฮาแลนด์ก็เหี้ยละโอเดกาดโอเดกาดโอเดกาดใช่ไหม
เอา ฮาแลนด์ ซ้อมไว้ไงซ้อมไว้
เย่โอ้โหเต้นมาอย่างนี้บวก8ยังไม่ได้เลย
เฮียแม่งลำ มึงเห็นเมื่อวานไหมที่กูก็แม่งก็ลำมันไอ้เหี้ยสลาตันทุเรศ
แม่งลำ ไอ้เหี้ย โอ้ ทุเรศ
ลบการ์ดทิ้งอ่ะคุณบอล
มึงบ้าหรือไงไหลสัตว์กูเติมแล้วให้กูลบการ์ดทิ้ง เฮ้ย PL อ่ะ เฮ้ย
ก็นี่ไงธงนอร์เวย์ไหมอ่ะ
อังกฤษว่ะ
โอ้โหแม่งธงอังกฤษว่ะ
เจมไหม
นี่เจมส์ปะ
เฮ้ยเจมผมเอานะเจมผมเอาอ๋อเจม
ไม่ใช่เกมไม่ใช่
RW สเปนไอ้เหี้ย
ไฟลอยคอ
อืม
อ่ะไป ต่อไอ้เหี้ย LL โอ้โห โอ้ UCL เข้าใจได้เหี้ยกูไม่เข้าใจเลยทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหชัดมากเลย
โอ้โห LL ได้อยู่ ฝรั่งเศสปาเป้โอ
เฮ้ย
CM ว่ะมีเหรอดีๆอ่ะไม่มีเหรอ
เป็นดอมบิเล่ปะเฮ้ยโอ้โหสโลว์อีกแล้วท่านี้เยอะ
ไอ้เหี้ยลำอีกแล้วไอ้เหี้ยลำมาทีไรแม่งกระจอกทุกที เอาไหมต่อไหม
นิดหน่อยปล่อยผ่านว่ะ
โอ้ FA โอ้ยเหี้ยพอเหอะไม่ได้ดีแล้ว จบแล้วพี่จบละ
ไม่จบไม่จบ
LL อีกละ
ไม่จบไม่จบไม่จบ
ไม่จบอย่าร้องอย่าร้อง
อย่า เหลือกี่ใบเนี่ย
ไม่นี่มึงตามจาก
สี่ใบ
สี่
ที่กูนั่งขี้มามึงจะมาเปิดขี้อย่างนี้มันไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยกูถามจริงมึงให้กูแค่นี้จริงเหรอเพื่อนกูถามจริงเพื่อนมึงเอาแค่นี้เหรอ
เวต้องจัดการแล้ววะ
คุณเวย์ผมขอได้เหอะเพื่อน
อ่ะถือว่าผมให้คุณนะ
ขอบคุณครับเพื่อน
ใช้คาถาโทนี่แล้วกัน
ได้เลยเพื่อน
คือคาถาโทนี่นี้อะไรนะอนันตปัต
แล้วคุณจะสั่งให้ผมเปิดคุณบอกผม
ไปกึดกึดกึดแล้ว
เกิด
มันคือ
โอเค
ใช่แล้วคุณเอาเสียงกิ้งก่าไปหน่อยนะ
ไหนอะโอ้
อันนี้คือสูตรของแท้วัดที่ใบหลังนี่
เฮี้ยกว่านี้ไม่มี
โอ้
ไป
อีกแล้วผมบอกเลยเฮี้ยกว่านี้ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
ขออนุญาตปรบมือให้เลยนะ
ไอ้เหี้ย
อันนี้คือผมปรบมือรอเลย
ไอ้สัตว์ UCL อะ
เฮ้ยเสียว
นี่ไงผมปรบมือ
เยมัน
เฮ้ย
บาเยิร์นบาเยิร์น
เชลซีเดอะบอยไม่ใช่ฮาวเวิร์ด
เยอะ
อืม
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไอ้เหี้ย กูถามจริงเกมกูถามจริงเพื่อนโอ้+8ยังไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวบอยเฉยกูพูดไปงั้นแหละมันไม่ใช่อยู่แล้วเชลซีไอ้เวนเอาไป
เปิดได้เหรอ
เปิดเลย
เฮ้ย
SPL เกลือ
เฮ้ย
กับกองหลัง RW Cover ไอเลี้ยวหัวใช่ไหม
โอ้ยคุณรู้ดีด้วย เฮ้ยสุดยอด
ตัวลูกรักอันนี้คือลูกรักเขา
อ๋อได้ประจำ
ใบทายแล้วว่าของแท้วันที่ใบทายว่ะ
อ่า
เอ้ยแบบตะด้วยแบบตะด้วยเปิดแล้วเอาค้างด้วยเว้ย โอ้โหเกลือ
อืม
โอ้ย
อันนี้เติมเท่าไหร่200หรอ
38นะ
เริ่มที่การ์ดนี้ก่อน
หุ้ย
โอ้โหแล้วแต่เขาไอ้เขา
คุณเอางี้เลยเหรอคุณเว
ไอ้คุณต้องเคารพการตัดสินใจเขานะผมเชื่อในมือเขา
ทำไมอ่ะมันเป็นอะไรหรอ
อะไรอะมึงอะอะไรอะมึงอะอะไร
แต่คุณเปิดเพลงเขาหน่อยดิ เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห ตัวเหี้ย
มิลินโควิดซาวิด
โอ้ กูอีก
ไม่มี เหี้ยกระจอกไอ้ควาย
โอ้
มึงเอาฮาแลนด์ให้น้องมันหน่อยเถอะวะ
อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือชิมล้าง
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็เปิดมั่วไปหมดเลยน้องไปคุณเวคุณผมว่าผมมั่นใจว่าคุณทำได้นะเพื่อน
อ๋อลา แล้วก็ใบนี้ต่อ
เออ
ตอนนี้ต้องให้เขาทำเลยผมอยากรู้เหมือนกัน
ไม่แต่ผมว่าใบนี้
มั่นใจ
เขาทำแล้ว
ธรรมดาผมธรรมดา
ธรรมดา
ใบเนี้ยไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไรเฮ้ย
เนี่ยข้ามเลย
โอ้ยไป
ข้ามเลยเหรอ
skip skip
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ดึงคนไม่เหี้ยอะไรกูเลยมั้งเวลาการเปิดอ่ะ
เออเดี๋ยวมันตกท้องช้าง
กูจะหลุดอ๋อเดี๋ยวมันตกทางช้ายิ่งช้ายิ่งไอ้นี่
เออ
โอเค
เนี่ยมันไม่ต้องเห็นหน้าหรอกนักเตะพวกเนี้ย
อ่ะคุณต้องเห็นหน้าแล้ว
นักเตะญี่ปุ่น
ไม่มีไฟ
SPL ละ
เนี่ยไม่ต้องเห็นหน้ามันมันไม่มีไฟ
ไปโอ้ยคุณเดี๋ยวกูได้ยินเสียงคิงนี่มึงรัวเลยเหรอมึงรัวเลยเหรอเพื่อน
เออเนี่ยมีไฟอ่ะค่อยนี่โอ้
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไป
เทรนเนอร์
นั่น
ตัวนี้
โอเคโอเค
ไปงานไวงานไวน้องๆชอบใจ
ลูกรัก
โอ้ยน้องๆตบมือนะอย่างเงี้ยตบมือแปะแปะแปะเลยนะ
กูไอ้เหี้ยหมอบอกจะตบกะโหลกอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยเวได้อยู่อันนี้โอ้โห
โอ้โหดูดิไม่ต้องเห็นหน้า
ผมเมื่อกี้ผมมองผมนึกว่า LN
คือถ้าไฟเย็นคือไม่ต้องเห็นหน้า
SPL
อ่ามาเห็นนะ
โอ้โห ไม่คุณไม่ให้ดูเลยว่าตัวเหี้ยอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่ต้องมาดูลุ้นทำไมอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยเอาไปไม่ต้องเห็นหน้าไม่ต้องเห็นหน้าน้อง
โอ้โห ไฟเย็นทั้งนั้น
ไม่ต้องเห็นหน้านะ โอ้โหเย็นไหมเอาไปไม่ต้องเห็นหน้าไม่ไอ้เหี้ยเร็วเกิน
โอ้โห
FA ว่ะ
ก็เปิดทีละใบไงมันก็ได้อยู่ไม่ได้เปิด10 ใบไง
อ่า
ดึงเวลานี่ผมดึงให้คุณนะเนี่ย
คุณดึงแล้วเหรอ
ถ้าเปิด10ใบมันเออ
เฮ้ยสัตว์ไฟเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงดึงแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ผมจะหลุด
เออ
จะรั่ว FA ว่ะกาก้าไปโอ้โห
อ๋อ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เห็นนิดนึงแล้ว
ไปดูมัน
กูจะได้เห็นหน้าใครบ้างไหมเนี่ยเว้ยเพื่อน ไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยการ์ดฟรี
ไม่ต้องเห็นไม่ต้องเห็น ปีพวกนี้มอสมันไม่เล่นดูก็รู้ เปิดไปเท่านั้นน่ะ
ไอ้ไฟเหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ให้กูลุ้นเลยเหรอหรือไง
เออไม่ถ้าไฟมันก็เห็นด้วยกันไง ยังไงมันก็เห็นไง
อ๋อ โอเคเพื่อน
กูเอาเพลงเข้าไม่ถูกเลยเนี่ย
ถ้าแบบไฟเย็นเราก็แบบ
ไอ้เหี้ยไอ้ไฟไป
เนี่ยไฟ spacebar ไปมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วเห็นปะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอมเล่ชานดูจะหลุดเดี๋ยวเหี้ยนี่มืออย่างเหี้ยเลยน้องไอ้เหี้ยเวยอะ มือกระจอก
ตลก
เปิด
มาก
ผมจะปล่อยให้มันวิ่งไปนะ
อีบ้าอีบ้า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใครวะ
อันเอ้เดบิตปะ
ไม่รู้อะ โอ้โหคุณแม่นนะเฮ้ยถือว่าโอเคคุณเมย์
เอ้ย แน่นอน โอเคโอเคโอเค
โอเคปะเนี่ย
คุณทำดีคุณทำดีอันเนี้ยผมถือว่าคุณทำดี
อืม
เฮ้ยใครอ่ะ โอ้โหป้าไม่ต้องเห็นหน้าเพื่อน
เออไม่ต้องเห็นหน้าหรอกตัวกาลกินีพวกเนี้ย
โอ้โห มือโคตรเหี้ยเลยเหี้ยเวอูขาวจั๊ว เฮ้ยเวไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีโอ้ยคุณหวังเหรอ20ใบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นหวังเลย
โอ้โห ผมหวังดิ มึงไม่หวังเลยสัตว์มึงไม่เติมไอ้ยิบจะหวังทำไมไอ้เว้ย โอ้โหเวไหวเปล่าเฮ้ย ยี่นี่มือมารชิบหายไอ้เหี้ย โอเค เฮ้ยยูเค
ได้ล้านล้านผมโดหนึ่ง
ซินจิงโก้
ซินเชนโก
แบงค์แดงให้พี่บอล
ถ้าเกิดได้ล้านล้านแบงค์แดงเวเอาหน่อยโอ้เหี้ยมืออย่างขี้เลยเว
โกโก้
เหี้ย300,000 ล้านจะได้เห็นไหมเนี่ยแค่300,000เพื่อน อังกฤษแคมเบล CF
เฮ้ยลูนี่
ลูนี่
บวก8ปะ
เฮ้ยโอ้โห
กูว่ามันปรับเกินไปนะ
นี่ของแท้มันคือที่ใบนี้ไม่ใช่เหรอที่น้องๆเขาว่ากันอ่ะ
ของแท้เหี้ยเมื่อกี้บวก5ถึงบวก8ยังไม่มาเลยมึงจะเอาของแท้ใบนี้ โอ้โหเว้ย
นี่ไงกากุยว่ะ
โอ้โหเหี้ย
อ่ะผมจะเปิดผมไม่จะ skip แล้ว
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้ skip นะเนี่ย
ไอ้เหี้ยหนักไปเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย LN
เฮ้ยเอาเอ็นว่ะ
โอ้โห
อืมพี่โป
มันใช่เหรอวะมอส
มึงอ่ะใช่เหรอไอ้เวมึงอ่ะเพื่อน โอ้โห
โอ้
แล้วมึงเงียบทำเหี้ยอะไรอ่ะเพื่อน พูดหน่อย บาจีตามไอ้บอลเหี้ยเหี้ยเวยุมันเพื่อนไม่กู ไอ้เหี้ยเวรับผิดชอบไปอันเนี้ยเพื่อน ไอ้เหี้ยหมอนน่าจะหลับแล้วแหละเฮ้ยขู่ขาวจัวเฮ้ย
นี่ไงมอส
CDM เวียร่าเหรอ
เวลาก็ดี
ได้ไหมได้ไหมบวก 8ป่ะ
ดีนะ
โอ้โห
โอ้โห
เหี้ยบวก8ไม่ได้เหรอวะไอเวมึง
โปรตี
save ไอ้หมอนหน่อยเพื่อน
ถือว่ามีฟอร์มนะมอสถือว่าอย่างนี้ก็ใช้ได้นะดีกว่าน้องบอลนะ
คนน้องพิว
ดีมีฟอร์มดีกว่ากูเหี้ยอะไร กระจอกโอ้โห
เคลียร์เปิดทิ้งแม่งเลยชิบหาย
เอพีเอลอยู่แล้ว ไฟอยู่เพื่อน โปรตุเกส ใครวะ
บูโน่
ไม่มีเพื่อน โอ้
คาวาโยนี่ไง
ตำนานเลี้ยวภูล
อันนี้คือสูตรเลยนะ
เขาใส่มาเปล่าฮาแลนด์อะสูตรมึงอะ
อันนี้คือสูตรกูเลย
หนักไปเพื่อน
มันไปอยู่ข้างล่างใช่ปะ
ใช่
เอามันออก
เอามันออกอีกแล้วตัวอื่นเข้าแทนเลย
ลาวินี้เข้าก่อนตามด้วยฮาแลนด์ฮาแลนด์ต้องล้างท้าย
อ้าวไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อโอเค อ่ะ
ใช่ปะแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ
ครับเพื่อน อ่ะ
นี่แล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างไปข้างบนเลื่อนข้างล่างไปข้างบนเลื่อนข้างล่างแล้วเปิดหนึ่งที
อ่ะ อ่ะ อ่ะเอออ่ะเหี้ยอ้าว
อันนี้คือสูตรนะ
ครับครับคุณ กูจะรอดู โปรตุเกส กองหน้าตัวเหี้ย
ตัวเดิมเลย
โอ้โหตัวเดียวกับกูเลย
ล็อกปะเนี่ย
ไม่ล็อกไม่ล็อกเพื่อน ใบสุดท้ายนะคุณโอกาสคุณไม่มีนะไอ้เหี้ยเว เยมัน
เฮ้ยลูดิเกอร์
เฮ้ยลุยเกอร์ได้ไหม โอ้โหไอ้เหี้ยใครอะ 121
โอ้โหเฮ้ยได้อยู่นะ
เอาก็พอไหนก็พอคุยอยู่อันนี้
เฮ้ยโอเคอยู่นะเนี่ย
ชัตเตอร์แบ็กว่ะ
โอเคโอเคโอเคผมว่ามันก็
ก็เจ็ดนิดนิด
นิดเหี้ยอะไรไม่นิดหรอกไอ้สัตว์ไอ้เวยอย่าลืมเอาโอริกิเข้านะเพื่อน เฮ้ยคุณเปิดเลยเหรอคุณมึงไม่รอเหี้ยอะไรเลยเหรอ
อ่ะรอไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยตั้งตัวไม่ทันเวใครอะ
นี่ไง
สี่เหลี่ยมอังกฤษ
ใครอะกลาง
จูดเหรอไม่ใช่ไหลเอ้ย เฮ้ยเว
หุงข้าวเหรอ
ไอ้เหี้ยคุ้ม คุ้มเวปกติเราได้กัน117 ไปเวไป
ฮาแลนด์มีไหม
ฮาแลนด์ดิฮาแลนด์วินี้ไปคุณเวฮาแลนด์วินี้ นอร์เวย์ โอ้โห
อือหือ
โอซิมเฮน119 วะ
เอาเป็นเฮง
เท่าไหร่วะ 100
เอาเป็นเฮง
120โอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเว
อะไร
โอซิมเฮนอดีตนอกเคย 2-3 หมื่นนะตัวเนี้ยที่คุณซื้ออะจำได้ปะ
เฮียเกินไปว่ะ
ที่คนโดนเขาหลอกมาคุณโดนเขาหลอกควายมาอ่ะการมาดริดไปก่อนเลยการมาดริดเฮียแน่นอนนะ
โอ้ อันนี้อ่ะ
ไปก่อนเลยเพื่อนไปก่อนเลยโหคุณ
อันนี้คือการโง่เหรอ
ล้านล้านคุณมาแล้วว่ะการโง่การโง่เนี่ยว่าโง่วะล่ะ อ่ะไป
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เนี้ยแหละ เออ อ่ะคุณบรรเลงไปคุณบรรเลงทีละใบไว้คือ
เปิดเทียบใบผมชิว อันนี้ผมชิวเลย
มันไม่เสียเวลาหรอกโอเค LL +8 กูตัว
โอ้ยอันนี้ปีนี้ผมไม่ลุ้นว่ะ
อ้าวโอ๊ย
โอ้โหมหาเทพว่ะ
ตัวรักเลยดิเวฮกซุน แต่ว่ามันเหมือนเลทข้างในการ์ดอะเนาะมันคงเหี้ย เฮ้ยไฟ เฮ้ยมึงข้ามเลยเหรอ
นี่
ไอ้เหี้ยโทโมริโอเคโทโมริโทโมริโอเคอยู่เพื่อน
ปิกายู โตโมริอ่ะ
โทโมริโทโมริโทโมริแม่งแพงทุกปีไม่รู้ทำไมคนถึงนิยมเนาะ
เออ
โทโมริอ่ะ
เร็วไงมันวิ่งไว
อ๋อคนชอบเล่นกองหลังวิ่งเร็ว LL โอ้โหประเทศที่อะไรวะ
เออตัวเดิมตัวเดิม
อ๋อตัวเดิมประเทศอะไรอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย
ไม่หารู้ว่ามึงดูบอลจริงปะเนี่ย โห LL อีกแล้ว
กาลิบา
ฝรั่งเศส CB เชียบวก7ว่ะ โอเค
หน้าไม่เหมือนนะดิถ้าหน้าเหมือนจะแพงกว่า
อ่ะไปลุยเพื่อน
มันการ์ด LL ชัด
เฮ้ย มึงไม่ลุ้นเฮียเลยเหรอ มาแต่ง
ๆจะลุ้นทำไมล่ะ LOL กูจะลุ้นอะไรอ่ะ